ความผาสุกทุกประการทั้งกายและใจ จงบังเกิดมีแด่ท่านเจ้าภาพ ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลผู้มีจิตอนุเคราะห์เกื้อกูล แก่เหล่าผู้ทรงศีลทรงธรรม แก่บิดามารดาผู้ที่ล่วงลับไปในขณะนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนโอกาสนี้ ก่อนที่พระสงฆ์องค์เจ้าพร้อมทั้งเหล่าเนคขมจารีชีพราหมณ์จะไปรับภัตตาหารเพื่อทำภัตกิจที่ท่านทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันกระทำน้อมนำมา เพื่อถวายเป็นมหาสังฆทานอุทิศส่วนกุศล ตามประเพณีของ พระพุทธเจ้าเหล่าอริย สงฆ์ทั้งหลาย ก่อนที่ท่านจะรับปัจจัยสี่เพื่อบริโภค โดยประการต่างๆท่านจะอนุโมทนา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ใจเย็นๆวางมือไว้โดยไม่ต้องพนมมือนะ วางมือลงไว้ในตักนั่งสบายๆคงจะใช้เวลาไม่มาก เพื่ออยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เจริญได้งอกงามไพบูลย์ ด้วยบุญด้วยกุศลให้ยิ่งขึ้นตามรอยแห่งพระอริยเจ้า บุญนั้นท่านได้มาแล้วตั้งแต่ปีกลายตั้งแต่ปีก่อนนู้น ไม่ใช่ปีกายพูดภาษาบ้านนอกว่าตั้งแต่ปีซืน ได้บุญมาตั้งแต่ปีซืน พ่อใหญ่ทองแดงพ่อใหญ่เลิศ มาแจ้งจำนงไว้อยากจะเป็นเจ้าภาพ เลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อคุณแม่ พ่อใหญ่เนียมแม่ใหญ่บุญตลอดทั้ง คุณโยมประเสริฐซึ่งเป็นน้องชายเป็นพี่ชายเป็นพ่อของลูกของหลานอีกคนหนึ่ง3 คน เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บุคคลดังกล่าวมา ปีที่แล้วก็ไม่มีที่ว่างมีผู้อื่นจองหมดวันนู้นวันนี้ปีก่อนนู้นแกขอไว้ก็เลยเอาเป็นปีฮื้อ พูดภาษาภาคกลางว่า ปีมะรืนไม่ใช่ปีพรุ่งนี้ไม่ใช่ปีหน้า นี่อุตส่าห์จองข้ามปีมาเกือบ2 ปี วันนี้ก็ได้ทำบุญถ้าหากอายุไม่ยืนยาวหน่อยก็คงได้ตายไปซะก่อน ดีหน่อยว่ามีบุญ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่พ่อพ่อใหญ่เนียมแม่ใหญ่บุญ ซึ่งทั้งสองท่านเป็นบิดามารดาเป็นผู้มีบุญมีคุณเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่ลูกพากันอพยพโยกย้ายพัดพรากจากจรหลายถิ่นหลายที่กว่าจะมาถึงบ้านแพทย์ แล้วก็มาล้มหายตายจากลูกจากหลานไปเหลือแต่ รอยมือรอยเท้าเหลือแต่สิ่งที่สร้างสรรค์จรรโลงไว้ให้ลูกให้หลาน วันนี้น้ำใจของลูกของหลานตระกูลถิ่นอำนาจ นำโดยพ่อใหญ่ทองแดงถิ่นอำนาจจากอำเภอศรีวิไล และกับพ่อใหญ่เลิศถิ่นอำนาจลูกหลานทั้งหมด ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล จะทำความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเวลาอันสั้น พี่น้องทั้งหลายอาจจะมีความสงสัยอยู่เรื่อยมาว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ตายไปนั้นเขาจะได้รับหรือไม่ ความสงสัยนี้จะคาใจพุทธบริษัทผู้ยังไม่แน่นอนไม่มั่นคงในพระสัทธรรม ทำไปก็สงสัยไป ถ้าพอถามก็อยากถาม ถ้ามีผู้ตอบฟังแล้วก็อาจจะยังสงสัยต่อไปเพราะตนเองก็ยังไม่เคยตาย เพราะฉะนั้น ท่านอาจจะสงสัยว่าทำบุญนี้หาพ่อหาแม่จะได้รับหรือไม่ เรามักจะสงสัยแต่เรื่องบุญนะว่าทำบุญไปแล้วพ่อแม่จะได้รับหรือไม่ถ้าอุทิศให้ เราไม่สงสัยกันอีกต่อไปหรือว่าถ้าทำบาปล่ะ อุทิศบาปให้พ่อให้แม่ท่านจะได้รับหรือไม่ ไม่มีใครคิดแต่อุทิศบุญส่วนอุทิศบาปซึ่งตนเองทำอยู่เราไม่เคยได้คิด วันนี้ขอใช้เวลาสั้นๆเนี่ยประมาณสัก10 กว่านาที เพื่อให้พี่น้องทั้งหลายได้เข้าใจเราทุกคนไม่ได้เกิดมาจากโพรงไม้เรามีพ่อเรามีแม่เรามีผู้ เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดก้าวเรามา ในสมัยพุทธกาล มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชานุโสนีพราหมณ์ เขาถือศาสนาพราหมณ์ ในทางศาสนาพราหมณ์นั้นเชื่อกันว่า ผู้ใดผู้หนึ่งล้มหายตายไปถ้าลูกหลานอุทิศส่วนกุศลให้ย่อมได้รับ แต่ตัวผู้ทำนั้นไม่ได้รับ แต่การอุทิศส่วนกุศลของพวกพราหมณ์นั้น เขาไม่ได้ทำอย่างพวกเรา พอถึงฤดูสลัทะ ฤดูน้ำเต็มเปี่ยมฝั่งเดือน10ที่เราเรียกว่าเทศกาลศาสตร์ ทางภาคกลางว่าเอาบุญกริยาศาสตร์ มาจากคำว่าสลัทะ ภาษา โบราณบาลีสันสกฤตสลัทะแปลว่า ฤดูเทศกาลที่น้ำเปี่ยมฝั่งคับคั่งด้วยข้าวกล้าฤดูที่พวกพราหมณ์จะต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้มีบุญมีคุณที่ล่วงลับไป เขาจะเอาข้าวปลาอาหารตลอดทั้งเดือนไปกองไว้ที่ป่าช้า สนุกสุนัข กินไม่อดกินไม่อยาก ตลอดทั้ง คู่คนก็ดีแต่เขาห้ามไม่ให้คนกิน เป็นเหตุให้พระได้ไปลักขโมยกินความจริงไม่ได้ขโมยดอก เห็นเขาทิ้งอยู่เฉยๆก็ไปเอามากิน ก็เลยเกิดอาการฟ้องร้องกัน ว่าไปแย่งของพ่อของแม่เขา เรื่องมันก็เลยยืดเยื้อกันมาพระพุทธเจ้าก็ห้ามไม่ให้พระไปกินของที่เขาทำสลัทะ ถ้ายังไม่ได้รับประเคนนะต้องอาบัติทั้งนั้นกลืนร่วงลำคอเข้าไป เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ป่าช้า ที่นี่ปัญหาคาราคาชังกันก็มีพราหมณ์ฉลาดคนหนึ่ง ชื่อว่าชานุสโสนีพราหมณ์ แกได้ไปถามพระพุทธเจ้าว่า ท่านสมณโคดม การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปเนี่ยจะได้รับหรือไม่ พระพุทธเจ้าบอกว่า มันมีอยู่สองประการ คือแล้วแต่ฐานะและอฐานะ คำว่าฐานะคือถ้ามันพอได้มันก็ได้ ถ้ามันไม่พอได้ทำยังไงก็ไม่ได้ พราหมณ์นี้แกก็ถามต่อไปว่ายังไงชื่อว่าฐานะ ยังไงชื่อว่าอฐานะ พระพุทธเจ้าของเราท่านก็บอกว่าดูก่อนพราหมณ์ คำว่าฐานะที่ควรได้นั้น บางคนเกิดมาในโลกนี้ ได้ทำบาปด้วยกายวาจาใจฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามหลอกลวง โลกหลอกลวงคน ได้กระทำบาปต่างๆเมื่อเขาตายไป เขาไปเกิดอยู่ในนรกบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็น อสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็น ไปต่างๆตามกรรมของเขา ส่วนบางคนเกิดมาในโลกนี้ได้กระทำกรรมดีด้วยกายวาจาใจ ทำบุญสุนทรทานเลี้ยงดูบิดามารดาโดยชอบเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ เมื่อเขาตายไปเขาได้เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้าง ถ้าสัตว์เหล่านั้นตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับ ย่อมกินอาหารของสัตว์เดรัจฉาน เยเตสตาตินะภักขาคูทัพภักขา ขออภัยขอรวบรัดแหละ ถ้าสัตว์เหล่านั้นตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกรรมชั่วเขาจะกินอาหารของสัตว์เดรัจฉาน สิ่งที่อุทิศไปให้นี้ไม่ได้รับแต่ไม่เสียเปล่านะมีผู้ที่จะได้รับอยู่ ถ้าเขาเป็นตกลงไปในนรกเขาก็ไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับ เขาจะได้รับกรรมในนรกอาหารของสัตว์ในนรกคืออาหารกรรมนั่นแหละ สัญชีวนรกตายไม่เป็นตายแล้วก็ฟื้นฟื้นมันก็ตายอยู่นั้น ถ้าเขาเกิดเป็นมนุษย์ เขาก็จะกินอาหารของมนุษย์ เพราะบุญของเขาทำไว้เพียงพอถ้าเขาเกิดเป็นเทวดา เขาก็จะได้บริโภคอาหารอันเป็นทิพย์ของเทวดาด้วยบุญที่เขาได้กระทำถ้าพ่อใหญ่เนียม แม่ใหญ่บุญ พ่อใหญ่ประเสริฐที่ล่วงลับไปเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาเสียเป็นมนุษย์เสียท่านก็เสวยผลบุญที่ตนเองกระทำ ไม่ใช่ฐานะที่จะไปถึงคนนั้น มีอยู่พราหมณ์ฐานะที่จะถึงนั้นคือว่า ถ้าผู้นั้นได้ไปเกิดในปิติวิสัยภูมิแห่งเปรต พวกปรัตถุปชีวี เปรตที่อาศัยบุญกุศลที่คนอื่นทำให้เขาจะได้รับ นอกจากได้รับนั้นถ้าหากว่า มันประกอบไปด้วยคุณอันเป็นอดิเรก ผู้ให้ทาน นั้นมีกำลังพอคือกำลังแห่งศรัทธา กำลังแห่งปัญญา กำลังแห่งความบริสุทธิ์ ทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้เข่นฆ่าเบียดเบียน ไม่มีบาปเจือปน แล้วผู้รับทานของเขาเป็นผู้มีศีลาจารวัตรมีคุณธรรมอันบริสุทธิ์อันงดงาม นอกจากได้รับบางทีเลยไปกว่านั้น ถ้าหากเขาเป็นเปรตอยู่ก็จะได้พ้นจากปิติวิสัย ได้เสวยที่ประสมบัติเป็นเทวดาก็มี อย่างมีเรื่องเล่าไว้ในสาลี ปุตตะ มาตุ เปต เปตของแม่พระสารีบุตร อยู่ในเปตวัตถุคุตตกนิกายเล่มที่26หาง่าย แม่ของพระสารีบุตรเมื่อชาติก่อนๆนู้นไม่ใช่แม่ในชาตินี้ หลายชาติที่เกิดวนเวียนในโลก แม่ของท่านเป็นเปรต ไม่ได้เคยทำบุญสุนทรทานอะไรส่วนลูกนั้นเก็บเล็กผสมน้อยสัมภารธรรมอันเป็นกุศล สร้างคุณงามความดีมาตลอดแม้จะเกิดอยู่ในตระกูลพ่อแม่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ลูกผู้มีบุญสั่งสมมาก่อน ก็พยายามทำแต่สิ่งที่ดีที่งามมา พอมาถึงชาตินี้ท่านได้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งท่านนั่งสมาธิอยู่ปรากฏเห็นนางเปรต หน้าดำๆผมเผ้ายาวผอมกระล่องกระแล่ง มีแต่หนังหุ้มกระดูก เอ็นเส้นเอ็นสะพรั่งไปทั่วกลิ่นสาบสางน้ำตาไหลตลอด ไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มเอาผมเป็นเสื้อผ้า สยายผมร่ำไห้อยู่ใกล้ๆเหม็นสาบคลุ้งไปหมด ท่านก็เลยถามว่านางเปรต ท่านมาจากไหน นางนี่ก็บอกว่าลูกรักของแม่แม่ลำบากเหลือเกิน แม่เป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ แม่มาขอส่วนบุญขอความช่วยเหลือจากลูก พระสารีบุตรท่านก็รู้ทันทีว่าโอ้ไม่ใช่แม่เราในชาตินี้แต่เป็นแม่ในชาติก่อน ลูกจงช่วยแม่ด้วยเถิด ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ขอให้โยมแม่เนี่ยรอคอยหน่อยนะ ท่านก็ไปหาเพื่อนหาพระโมคคัลลานะหาพระที่อยู่ในวัดสงฆ์ทั้งหมดนั้น แสดงที่ให้หน่อยจะทำกระท่อม จะถวายมหาสังฆทาน ถวายพวกปัจจัยสี่ทำบุญอุทิศให้แก่แม่ พระสงฆ์ท่านก็สมมุติที่ให้ท่านก็สร้างกระท่อมกระท่อมนี้เป็นภาษาไทย ภาษาบาลีว่ากุฏิ ภาษาลาวว่าตูบไอ้กุฏินี้ไม่ได้จำเป็นใหญ่โตนะคือกระท่อมนั่นเองแปลว่ากระท่อม แล้วก็เอาผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างที่เรากำลังทำในขณะนี้ ถวายให้แก่สงฆ์ เป็นมหาสังฆทาน พระสงฆ์ท่านก็รับอนุโมทนา หลังจากนั้นนางเปรตนี้เสวยทิพสมบัติ มีวิมานอัน ประดับประดางดงามเหมือนดาวประกายพฤกษ์ ไปพบพระโมคคัลลานะ ในยามค่ำคืนเหมือนดาวประกายพฤกษ์พระโมคคัลลานะก็เลยถามว่านางเทพธิดา ท่านได้ทำบุญสุนทรทานอะไร ท่านจึงรุ่งเรืองมากโดยทิพสมบัติเช่นนี้ นางนั้นบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทำบุญอะไร ด้วยคุณอันเป็นอดิเรก ด้วยทานอันประกอบด้วยฐานะทั้งผู้ให้และผู้รับ ลูกชายของข้าพเจ้าคือเพื่อนของท่านพระสารีบุตรนั่นเองได้ทำบุญอุทิศให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นเปรตมานานนักหนาบัดนี้พ้นจากกรรมนั้นแล้ว อันนี้คือฐานะที่สูงส่งทั้งผู้ให้ ก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้ลักไม่ได้ปล้นไม่ได้โกงใครมาไม่ได้เบียดเบียนใครมา ผู้รับก็เป็นผู้มีศีล วันนี้ผู้เป็นทักขิเนยบุคคลผู้รับทานของท่าน มีจำนวนมากเมื่อคืนนี้อยู่ในบัญชี800กว่าเข้าไปแล้วแต่เช้านี้ก็มาเพิ่มกันเยอะ นุ่งขาวห่มขาวทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าสัญจรมาจากทั่วสารทิศอาจจะมีบ้างในจำนวนคน800-900คนขณะนี้ผู้เป็นอริยบุคคลอาจจะมีบ้างในหมู่พระสงฆ์ในหมู่ญาติโยมก็ดีหรือถ้าหากไม่ได้เป็นอริยบุคคลในขณะนี้ บุคคลเหล่านี้ก็เป็นบุคคลผู้บริสุทธิ์ในวันนี้ในคืนนี้ ไม่ได้เบียดเบียนไม่ได้ทำชั่วด้วยกายวาจาใจ นุ่งขาวห่มขาวสมาทานอุโบสถศีลตลอดทั้งพระสงฆ์องค์เจ้า ตื่นมาตั้งแต่ตีสองเจริญสมาธิภาวนา จิตใจจำนวนหลายร้อยดวงเหล่านี้จะซึมซาบเอาคุณงามความดีของท่านทุกคนคงจะระลึกถึงแม้แต่ข้าวเม็ดหักผักเส้นเดียวที่กินลงไปในความโหยหิวในขณะนี้จะซาบซึ้งถึงคุณค่าการกระทำ ทั้งหมดนั้นจะรวมกันเป็นภาระวะปัจจัยอย่างรุนแรงเพื่ออุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป คำว่าบุญ ที่เราจะอุทิศนั้นมันมีลักษณะที่ควรรู้จักหนึ่งสภาวะ สองเหตุสามผล ถ้ากล่าวโดยสภาวะบุญนั้นก็คือ ความบริสุทธิ์ผุดผ่องความสะอาดสะอ้านกายวาจาใจ สภาพอันนี้มีแล้วในจิตใจของท่านเจ้าภาพ วันนี้ไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตวันนี้ไม่ได้มีเหล้าไม่ได้มียาพิษให้ผู้ใดเลย ท่านทำด้วยความบริสุทธิ์จริงๆตลอดทั้งตระกูลถิ่นอำนาจ อันนี้คือสภาพแห่งบุญส่วนเหตุแห่งบุญก็คือการกระทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจการให้ทานการรักษาศีลการอบรมจิตให้เกิดความเมตตาปราณี ส่วนผล ผลของบุญนั้นก็คือ ความเป็นผู้ อยู่ดีมีสุขปราศจากโทษทุกข์อย่างที่เราเห็นคนร่ำคนรวยก็บอกว่าเขามีบุญเขาร่ำเขารวยเขาอยู่เย็นเป็นสุขเขามีรูปร่างสง่างามสดสวยนั่นคือผลแห่งบุญ เดี๋ยวนี้เรากำลังสร้างเหตุแห่งบุญเมื่อลักษณะอันนี้เต็มเปี่ยม ก็จะเป็นฐานะให้ผู้ที่ล่วงลับไปได้รับบุญได้รับกุศล ทีนี้ที่ไม่ใช่ฐานะก็มี พระพุทธเจ้าเคยตอบพราหมณ์คนเดียวกันนี้แหละชื่อว่าชานุโสนี พราหมณ์ถามต่อไปว่าที่ไม่ใช่ฐานะมีหรือไม่มี ถ้าผู้ที่ทานนั้น ไปเบียดเบียนไปเข่นฆ่าไปกระทำชั่วไปคดไปโกง ทำบุญที่ไม่เป็นบุญตรงกันข้ามกับเป็นบาปไม่ใช่ฐานะที่ผู้รับนั้นจะได้รับ เพราะไม่มีกำลังพอ ถ้าเกิดว่าผู้ที่รับนั้นได้เป็นมนุษย์เสียเป็นเทวดาเสีย เป็นอย่างอื่นเสียไม่ได้รับแล้วบุญนั้นไปไหน บุญนั้นจะตกไปถึงญาติคนอื่นอีกต่อไปเพราะนอกจากพ่อจากแม่แล้วก็ยังมีญาติส่วนอื่น ถ้าญาติทั้งหมดนั้น ไม่มีบุญจะไปไหน พระพุทธเจ้าว่าไม่มีเลยในโลกนี้ที่คนจะไม่มีญาติ ถ้าสมมติว่าไม่มีญาติเอาเลยบุญนั้นก็ยังรอคอย เจ้าของผู้ที่ทำนั้นอยู่ไม่ไปไหน ตรงนี้พราหมณ์สนใจมากเพราะลัทธิพราหมณ์เขาไม่ได้เคยพูดว่าผู้ที่ทำบุญแล้วอุทิศให้ผู้อื่นแล้วตนเองจะได้เขาเข้าใจว่าอุทิศแล้วหมดเลย พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าไม่ว่าเธอจะอุทิศหรือไม่อุทิศส่วนที่เป็นบุญก็ดีส่วนที่เป็นบาปก็ดี ย่อมได้รับในตัวผู้ทำนั้นก็ได้รับอีกเหมือนกัน วันนี้ท่านได้รับความเอิบอิ่มความสบายใจความดีใจ แต่ถ้าผู้ที่ทำบุญนั้นไปโกงมาไปลักมากระทำความชั่วด้วยกายวาจาใจ แล้วเอาทรัพย์เหล่านั้นมาทำบุญแก่เหล่าสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีล ฐานะเช่นนี้จะเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอันนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับบุญอย่างไพบูลย์ ถ้าทำอย่างนั้น ไปโกงบ้านโกงเมืองไปหลอกลวงไปเข็นไปฆ่ามาที่เราบอกว่าเอาบาปแลกบุญ พระพุทธเจ้าว่าเมื่อเขาตายไปเขาจะได้รับ ทั้งบุญทั้งบาป เป็นฐานะที่เขาจะได้รับเขาจะเกิดเป็นช้างเป็นม้าพระราชาไม่อดอยากอาหารเครื่องทรงผ้าผ่อน แต่เขาก็ไม่ได้เป็นมนุษย์จะถูกทรมานจองจำ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกวันนี้สังเกตดูว่าการทำบุญเรานั้นไม่ค่อยจะสมบูรณ์ด้วยฐานะ ยังกลัวระคนอยู่ด้วยบาปคือความเศร้าหมองแต่การทำในวันนี้เป็นการทำบุญที่บริสุทธิ์ยิ่ง ถ้าทำแบบที่เราเคยเห็นทั่วๆไปขออภัยพูดแล้วคงจะกระทบกระเทือนความรู้สึกของคนที่เคยทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีหนังมีหมอลำฆ่างัวฆ่าควายเอาเหล้าเอายามาเลี้ยงดูกันส่วนผู้ที่รับทานมีอยู่ 2-3 คน นอกนั้นก็มีแต่คนขี้เหล้าขี้ยามากินนั้น พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเป็นการอุทิศบาป แล้วก็ไม่มีใครอยากได้บาป ไม่มีผู้ใดจะอนุโมทนาชื่นชมกับบาป ถ้าสมมติว่าลูกเต้า ฆ่างัวฆ่าควายแจกข้าวอุทิศส่วนกุศลให้พ่อให้แม่ แล้วอุทิศบุญ ในสิ่งที่กระทำบุญนั้นกลั้วมาด้วยบาปพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่มีผู้ใดจะอนุโมทนา วิญญาณของผู้ร่วงลับไปนั้นก็ไม่อนุโมทนาถ้าท่านเหล่านั้นตกทุกข์ได้ยากอยู่ยิ่งไม่อยากได้บาปที่อุทิศให้ ถ้าหากว่าอุทิศบุญแม้น้อยนิด บุคคลเหล่านั้นก็ยินดีที่จะอนุโมทนาเรียกว่าอนุโมทนาใหม่ เรื่องนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังถ้าท่านมีโอกาสเปิดพระไตรปิฎกจตุกอังทัศกนิบาตอังคุตตรนิกายเล่มที่24ข้อที่166หน้าที่290ท่านสามารถหาพบชานุโสนีพราหมณ์ไปถามนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่อง พาโลวาทโสต ชาดกที่เขาอุทิศบาป ฆ่าสัตว์ชีวิตดีๆแล้วนิมนต์พระโพธิสัตว์ไปฉัน ฉันเสร็จก็บอกว่ากับผมขออุทิศบาปนี้ให้ท่านนะ ผมฆ่าทุกอย่างท่านกินแล้วทุกอย่างท่านเป็นผู้รับบาปเอาเอง พระโพธิสัตว์บอกว่าการอุทิศบาปเช่นนี้ไม่มีใครรับ เราบริโภคแต่เราไม่ได้ฆ่า คนนั้นมันก็บอกว่าหันตวาคัตตวาวิทิตวาอัตโสจะยิตวา อิเทติทานังอาสัญญโต อีทิสังพัตตังพุญชมาโนสปาปมุปริมปติ บุคคลผู้ไม่สำรวมฆ่าสัตว์เบียดเบียนเขาให้เขาล้มหายตายไปทำบุญด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิต ถวายให้แก่สมณพราหมณ์สมณพราหมณ์เหล่าใดบริโภคไป สมณพราหมณ์เหล่านั้นจะต้องได้รับบาปด้วย จึงบอกว่า อีที่สังพัตตังพุญชมาโนสปาปมุปริมปติท่านจะต้องเข้าไปติดบาปรับบาปด้วย พระโพธิสัตว์บอกว่าไม่มีผู้ใดจะไปรับบาปที่ท่านทำท่านก็รับเอาเองเพราะการอุทิศบาปนั้นไม่มีใครอนุโมทนาปุตตทารัมปิเจหันตวาเทติทานังอสัญญโต คนโง่ไม่สำรวมฆ่าทั้งบุตรฆ่าทั้งภรรยาตนเองไปทาน แต่ผู้บริโภคที่ประกอบไปด้วยปัญญาท่านบอกว่าพุญชมาโนสัพปัญโย นะปาปมุปริมปติสมณพราหมณ์ผู้มีปัญญาอยู่เห็นคุณเห็นโทษแม้จะบริโภคสิ่งเหล่านั้นไป ก็ไม่เข้าไปติดบาปด้วยนะปาปมุปริมปติเพราะเหตุนั้นการกระทำบาปเพื่อจะแลกบุญนั้น ไม่มีผู้ใดรับบุญนั้น ไม่มีผู้ใดรับบาปนั้นเขาจะรับเอาแต่ส่วนบุญน้อยนิดส่วนบาปท่านก็รับเอาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทำบุญที่บริสุทธิ์ท่านก็ควรจะ เกิดความปลาบปลื้มปีติ จิตใจหลายร้อยดวงเต็มไปด้วยความสงบระงับอินทรีย์อันสงบระงับอยู่ จะเป็นพลังแห่งจิตแห่งใจพลังแห่งอธิษฐานส่งไป ให้แก่บิดามารดาของท่าน การกล่าวสัมโมทนียกถาโดยเวลาอันน้อยเพราะว่ามันสายแล้วขอยุติลง ขอดวงวิญญาณของ พ่อใหญ่เนียม แม่ใหญ่ปุ่น คุณพ่อคุณลุงประเสริฐ ที่ล่วงลับไปสิงสถิตอยู่ณปารภพใดๆโปรดได้รับรู้อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีได้รับส่วนบุญส่วนกุศลถ้าหากยังไม่รู้ ข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวของลูกของหลานที่อยู่ภายหลังในขณะนี้ขอเทพเจ้าเหล่าเทวา ผู้มีทิพอำนาจมีตาเป็นทิพย์หูเป็นทิพย์เจโตปริยญาณ กำลังรู้กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้จงบอกกล่าวข่าวสารอันเป็นมงคลแก่ดวงวิญญาณของพ่อใหญ่เนียมแม่ใหญ่บุญที่ล่วงลับไปคุณลุงคุณพ่อประเสริฐนั้นได้รับรู้และอนุโมทนาถ้าหากมีทุกข์ก็ขอจงพ้นจากทุกข์ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ถ้ามีสุขอยู่แล้วขอจงมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสุดท้ายไซบุญกุศลเหล่านั้นจงย้อนกลับมาคุ้มครองพ้องภัยแก่ลูกแก่หลานที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ด้วยยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักความเป็นอยู่อันอบอุ่นด้วยความสุขความเข้าใจในโลกนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ